พอผีปกกะลงถามคำถามสาวใจ๋ดีจ๋นปอใจ๋แล้ว ผีปกกะลงก็เลยยกสะล้อหื้อสาวใจ๋ดีคนนั้น ไม่ได้ถามเลยนะว่าเขาอยากได้หรือเปล่า แต่สาวใจ๋ดีก็ฮับมาด้วยรอยยิ้ม ลุกมาเจ๊ามาปรากฏว่าสะล้ออันนั้นก๋ายเป๋นสะล้อทองคำจริงๆ สาวใจ๋ดีก็เลยวิ่งเอาสะล้อนี้ไปหื้อป้อกับแม่ แล้วก็พลิกชีวิตจากครอบครัวตี้ยากจ๋นก๋ายเป๋นเศรษฐีในทันใด สาวใจ๋ร้ายตี้อยู่บ้านใก้เคียง ก็เดินเข้ามาถามว่า ตั๋วไปได้สะล้อทองคำนี่มาจากไหน สาวใจ๋ดีก็ตอบว่า ตะวาไปนอนตี้โต้งย่า แล้วลุงแก่ๆ คนนึ่งหื้อมา สาวใจ๋ร้ายก็อยากจะได้สะล้อทองคำเนี่ยมาเป๋นของตั๋วเก่าพ่อง เมื่อแลงมาก็เลยอาสาไปนอนตี้โต้ง เหตุก๋ารณ์ก็เป๋นเหมือนเดิมเลย เมื่อสาวใจ๋ร้ายกิ๋นข้าวเสร็จแล้ว ก่ำลังจะเข้านอน ก็ได้ยินเสียงป๊อก ป๊อก ป๊อก ป๊อกกะลง แล้วสาวใจ๋ร้ายก็หันลุงแก่ๆ สูงๆ ผอมๆ ท่าทางสกปรกซกมก เดินเข้ามา ขอข้าวกิ๋นเหมือนเดิม ขอกิ๋นข้าวหน่อยได้ก่อ หิวข้าว สาวใจ๋ร้ายหันลุงแก่ๆ นี่ท่าทางน่ากลัวไว้ใจ๋บ่ได้ ก็เลยบอกว่า บ่มี กิ๋นไปหมดแล้ว บ่มีหยังเหลือสักอย่างแล้ว <laughs> กะโหลกสะล้ออันนี้ แป๋งจากบ่าหยังฮู้ก่อ แป๋งจากกะโหลกหัวป้อคิงนะกะ แล้วไม้สีสะล้อนี่ทำจากอะหยังฮู้ก่อ โอ๊ย ถามอยู่หั้นนะ แป๋งจากกระดูกขี้ข้างป้อคิงนะกะ หลังจากนั้นเกิดอะหยังขึ้นฮู้ก่อ ผีปกกะลงก็ยับสาวใจ๋ร้าย ฉีกแข้งฉีกขากิ๋นเหีย จ๋ำไว้เน่อสู่เขา บ่ว่าจะเกิดหยังขึ้น หื้อตั้งสติ แล้วก็อู้หื้อมันดีๆ คนเฮาจะรอดบ่รอดก็อยู่ตี้ปากนี่แหละ อู้ดีก็ได้เงินได้คำ อู้บ่ดีอาจจะถึงแก่ชีวิตก็ได้ และผีปกกะลงในสมัยนี้อาจจะเปลี่ยนรูปแบบหื้อเหมือนกับคนทั่วไปก็ได้นะจ๊ะ